ก็สวัสดีนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้เรามาเรียนเรื่องอนุกรมเลขคณิตจะเป็นการทบทวน นะครับพวกเราน่าจะเคยเรียนตอนอยู่ม.5 อนุกรมเลขคณิตนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน สองสูตรนะครับสองสูตรแบบนี้นะครับแบบนี้สูตรแรกนะครับ Sn เท่ากับ n ส่วน2นะครับแล้วก็ในวงเล็บเหลี่ยมตรงนี้ 2a1 บวกในวงเล็บ n ลบ1คูณ d ครับสูตรนี้ n ลบ1คูณ d แล้วก็สูตรที่2นะครับ Sn เท่ากับ n ส่วน2คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ a1 บวก an 2สูตรนี้นะครับใช้ต่างกันครับสมมติสูตรนี้นะครับนี่ถ้าเรารู้ a1 นะครับพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายเราก็ใช้สูตรนี้ นะครับพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายใช้สูตรนี้แต่ถ้าตรงนี้เราไม่รู้นะครับเรารู้แค่ พจน์แรกนะครับเราก็ใช้สูตรนี้นะครับใช้สูตรนี้ ครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่1เขาบอกว่านะครับอนุกรมเลขคณิตชุด1มี a1 เท่ากับ4 n เท่ากับ10และ a10 นะครับก็คือพจน์ที่10เท่ากับ9เท่ากับ49จงหา d และก็ sn ทีนี้เขาให้เราหาอยู่2อย่างนะครับก็คือหา d หา d นี้คือหาผลต่างร่วมนะครับเนื่องจากเป็น อนุกรมเลขคณิตแล้วก็ sn sn นี่คือผลบวก n คือเขาให้มาเท่ากับ10ดังนั้นเราต้องหา s10 หา s10 ก่อนอื่นนะครับถ้าเราจะหา d ครับเนื่องจากเป็นอนุกรมเลขคณิตเราก็สามารถใช้สูตร ลำดับเลขคณิตได้นะครับเพื่อหา d เพราะว่าเขาให้ a1 มาแล้วเท่ากับ4แล้วก็ a10 เท่ากับ49ดูวิธีทำนะครับ คุณครูก็จะยก สูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตก็คือ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d เนื่องจากโจทย์ให้มาแล้วนะครับพวกนี้นะครับครูก็จะแทน10นะครับแทน an เป็น a10 นะครับ n เท่ากับ10เท่ากับ a1 a1 ก็คือเลข4นะครับเท่ากับ4ทีนี้ n เป็น10ก็คือ10ลบ1คูณ d ตัวนี้ d เรายังไม่รู้นะครับเราจะหาค่า d ตามที่โจทย์ต้องการก่อนนะครับหาตามโจทย์ต้องการนะครับเวลาคิดโจทย์คณิตศาสตร์ นี้เราก็แทนนะครับแทน a10 โจทย์ให้เท่ากับ49ตรงนี้นะครับ49หาเลข4ก็ลงมานะครับ10ลบ1ก็เหลือ9ก็จะเป็น9คูณ d คงไว้นะครับตัวนี้ เลข4ตัวนี้บวกอยู่ใช่ไหมครับข้างหน้าบวกอยู่ถ้าเปลี่ยนฝั่งก็กลายเป็นลบมาลบกับ49 49ลบออก4ก็เหลือ45ทีนี้เลข4ตัวนี้ย้ายมาแล้วนะครับย้ายมาลบดังนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือ 9d ทีนี้อยากเลข d เฉยๆนะครับ9คูณอยู่ก็ย้ายมาหาร 45 หารด้วย 9 ก็เท่ากับ5นะครับ d เท่ากับ 5 ก็คิดง่ายๆ9คูณอะไรเท่ากับ 45 ก็คือ 95 ดังนั้น d เท่ากับ 5 นี้ได้คำตอบแรกแล้วนะครับตามที่โจทย์ต้องการ ทีนี้เขาให้เราหา sn ใช่ไหมครับคิดตามโจทย์ sn n คือ 10 แสดงว่าให้เราหา s10 s10 จากสูตรนะครับสูตร อนุกรม เลขคณิตมีอยู่2สูตร ก็คือสูตรนี้ข้างบนนี้คือ a1 ครับ a1 บวก n ลบ1คูณ d นะครับ 2a1 ข้างล่าง a1 บวก an มันจะต่างกันก็คือตรงนี้รู้พจน์แรกกับพจน์สุดท้าย ตัวนี้รู้แค่พจน์แรก ทีนี้เนื่องจากโจทย์ข้อนี้เขาให้เราหา s10 พจน์แรกก็รู้แล้วนะครับพจน์สุดท้าย a10 ก็รู้แล้วเขาก็เลยใช้สูตรนี้นะครับเลือกใช้สูตรนี้ที่จริงใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับได้คำตอบเท่ากัน นะครับเมื่อเราใช้สูตรนี้เราก็แทนนะครับ s10 นะครับ n เราเท่ากับ 10 ตามที่โจทย์ให้ ก็แทนตามนี้นะครับก็เป็น 10 หาร 2 a1 นะครับ a1 ก็คือ4นะครับ a1 คือ4ครับ a10 ก็คือ 49 แบบนี้นะครับ 10 หารด้วย 2 หารลงตัวนะครับได้ 5 ก็คงไว้นะครับ 5 ในวงเล็บนะครับ a1 เท่ากับ4 a10 เท่ากับ 49 ก็รวมกันเท่ากับ 53นะครับก็เป็น5คูณ53 5 3 15ทด1 5 5 25 ก็ 26ดังนั้น s10 ก็เท่ากับ 265 แต่ว่าคำตอบมันจะมีอยู่2คำตอบก็คือ d เท่ากับ 5 แล้วก็ s10 เท่ากับ 265 ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างที่ 1 ต่อมาตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่ 2 เขาบอกว่า ให้ลำดับเลขคณิตลำดับ 1 มีผลต่างร่วมก็คือตัว d นะครับเท่ากับ 4 พจน์ที่ 13 เท่ากับ 51 จงหาผลบวก 13 พจน์แรก นะครับ13 พจน์แรก ทีนี้เนื่องจากนะครับเขาให้เราหาผลบวก 13 พจน์แรกมันมีอยู่ 2 สูตรนะครับสูตรที่ 1 ก็คือถ้าเรารู้ a1 นะครับรู้ a1 เราจะแทนในสูตรแรก ทีนี้สูตรที่ 2 คือถ้าเรารู้ a1 กับพจน์สุดท้ายนะครับพจน์สุดท้ายคือพจน์ที่ 13 ตัวนี้เรารู้นะครับเราก็เลยเลือกใช้ สูตรที่2นะครับสูตรที่ 2 แต่โจทย์ข้อนี้นะครับจากการวิเคราะห์แล้วมันติดตรง เรายังไม่รู้ พจน์ที่1นะครับพจน์ที่1นะครับติดที่เรายังไม่รู้พจน์ที่1ในที่นี้นะครับคุณครูจะเลือกใช้สูตรที่2นะครับดูนะครับ สูตรที่ 2 ตรงนี้ก็คือ sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a1 บวก an นะครับ n ก็คือ 13นะครับต้องการหา s 13ก็เป็น 13ส่วน2 a1 โจทย์ไม่ให้มาใช่ไหมครับโจทย์ให้มาแค่ผลต่างร่วมแล้วก็พจน์ที่ 13ดังนั้น a1 ยังไม่รู้ก็คงไว้นะครับพจน์ที่ 13 เท่ากับ 51เราก็แทน 51 ลงไป แบบนี้ ตัวนี้เราจะคงไว้ก่อนนะครับคงไว้ก่อน ถ้าเรามี a 1มาแทนนะครับก็จะคูณตัดกันได้เป็นผลบวก13พจน์แรกตามที่โจทย์ต้องการทีนี้เราต้องมาหา a 1ครับ หา a 1เพื่อมาแทนตรงนี้ให้ได้ นะครับเนื่องจากเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมครับเราก็ใช้สูตรพจน์ทั่วไป an เท่ากับเพราะว่า a 1มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่พอได้ a 1ตรงนี้เราก็จะมาแทน นะครับเอามาแทน an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นี่คือสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตเราก็แทนนะครับ an ก็คือ a 13นะครับเห็นไหมครับพจน์ที่13โจทย์ให้มาแล้วคือ51ก็คือพจน์ที่13เท่ากับ a 1ก็ตามนี้นะครับ a 1 n ก็คือ13ก็13ลบ1คูณ d พจน์ที่13โจทย์ให้มาแล้วคือ51เราก็แทน51ลงไปนะครับ a 1คือตัวที่เรายังไม่รู้นะครับตัวนี้ d ก็คือ4ใช่ไหมครับผลต่างร่วมเท่ากับ4ก็แทนลงไปนะครับ13ลบ1ก็เหลือ12 12คูณ d d ก็คือ4ก็12คูณ4เท่ากับ48ใช่ไหมครับเท่ากับ48ทีนี้48ตรงนี้มันบวกถ้าเปลี่ยนฝั่งก็จะกลายเป็นลบ ก็จะเป็น51ลบ48นะครับ51ลบ48ก็จะเหลืออยู่3ตรงนี้ใช่ไหมครับ3นี้ a 1ก็เลยเท่ากับ3ใช่ไหมครับเพราะเราย้ายตัวนี้มาลบนะครับฝั่งนี้ก็จะเหลือ a 1เราก็แค่เปลี่ยนฝั่งเฉยๆนะครับ เปลี่ยนฝั่งนั้น a 1ก็จะเท่ากับ3แต่ยังไม่จบนะครับได้ a 1โจทย์เขาไม่ต้องการ a 1ครับเขาต้องการผลบวก13พจน์แรก ซึ่งเราใช้สูตรนี้ใช่ไหมครับนี่แทนมาถึงตรงนี้นี่ s 13ผลบวก13พจน์แรกมันติดตรง a 1ใช่ไหมครับ a 1นั้นเราก็เอา a 1ที่เราหามาได้ครับนี่มาแทนนะครับตรงนี้ก็เป็น3 3บวก51ก็เป็น54ครับแบบนี้ แบบนี้นะครับ54ก็ตัดนะครับตัด ก็เหลือ27ก็จะเป็น27คูณกับ13นะครับก็จะเท่ากับ351นะครับตรงนี้แทนเลข3ลงไปได้54 54ก็ตัด เหลือ27 27คูณ13ก็351ดังนั้นผลบวก13พจน์แรกก็เท่ากับ351ตัวนี้สูตรเอามาให้ดูนะครับ ให้เราดูบ่อยๆเราก็จะ จำได้ นะต่อมานะครับ ตัวอย่างที่3เดี๋ยววิเคราะห์ก่อนนะครับวิเคราะห์จาก โจทย์ให้มาก่อนเขาบอกว่า อนุกรมเลขคณิตชุดหนึ่งมี an เท่ากับ23 d เท่ากับ3 sn เท่ากับ98จงหา a 1และ n ข้อนี้นะครับข้อนี้ ถ้าเราเลือกใช้สูตร นะครับเราจะใช้สูตรที่2เพราะว่าเขาให้พจน์สุดท้ายมาใช่ไหมครับ พจน์สุดท้ายเท่ากับ23 d เท่ากับ3ให้ผลต่างร่วมมานะครับผลต่างร่วมมา แล้วก็ให้ผลบวกมาอีกนะครับนี่ผลบวกเท่ากับ98แต่เขาไม่รู้ว่า a 1กับ n เป็นเท่าไหร่ นะครับ a 1กับ n เป็นเท่าไหร่ ดังนั้นเราเลือกใช้สูตร มีอยู่2สูตรนะครับ มี2สูตร ลองแทนดูนะครับดูตัวอย่าง ก่อนอื่นเราหา an ก่อนนะครับนี่คือสูตรพจน์ทั่วไปของเลขคณิต ครับสูตรพจน์ทั่วไปของเลขคณิต ใช่ไหมครับเนื่องจากเขาให้ an มาเท่ากับ23นะครับ23นั้นตัวนี้ก็เป็น23ครับ an เท่ากับ23 a1 ก็ลงมาเลยนะครับ เป็น n ลบ1คูณ d d ให้มาแล้วนะครับตัวนี้ก็คือ3ก็กระจายคูณเข้าไปเป็น 3n ตัวนี้เป็นลบ3นะครับเป็นลบ3ทีนี้ลบตัวนี้เปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่งย้ายมาบวก23บวก3ก็เป็น26นะครับก็ได้26เท่ากับ a1 บวก 3n นะครับคงเหลือตรงนี้ ลบย้ายมาเป็นบวก นะครับอนุกรมเลขคณิตนะครับก็จำเป็นต้องพึ่งลำดับเลขคณิตด้วยนะครับสูตรพจน์ทั่วไป เข้าไปด้วยกันนะครับตัวนี้อย่าลืม ครับเพราะว่า โจทย์ต้องการหา a1 นะครับ a1 มันอยู่กับตัวนี้นะครับ ทีนี้เนื่องจากนะครับครูใช้สูตรนี้ก็คือ sn เท่ากับ n ส่วน2คูณในวงเล็บ a1 บวก an เนื่องจากมันมี an มาให้ครับนี่ เราก็เลยเลือกใช้สูตรนี้นะครับเขาให้ตัวสุดท้ายมานะครับ ก็เลยเลือกใช้สูตรนี้เราก็แทนครับนี่แล้วก็ผลบวกนะครับนี่ sn เท่ากับอะไรครับ98ผลบวกทั้งหมดนะครับเท่ากับ98 n เรายังไม่รู้นะครับ a1 ก็ยังไม่รู้แต่ an รู้แล้วครับคือ23นะครับเราก็แทน23ลงไป ตามโจทย์ ทีนี้ เลข2ตัวนี้นะครับเราก็ย้ายขึ้นมาคูณเพราะว่าหารอยู่ย้ายฝั่ง2 8 16ทด1นะครับ ก็ได้196 196ทีนี้เอา n ตัวนี้กระจายคูณเข้าไปครับ n ตัวนี้คูณในวงเล็บ ก็จะเป็น a1 คูณกับ n นะครับ a1 คูณกับ n ตัวนี้ก็จะเป็น 23n นะครับ 23n ให้เป็นสมการที่2ตัวนี้ให้เป็นสมการที่1โอเคนะครับทีนี้จากสมการที่1นะครับจากตรงนี้ ครูตัดให้เหลือ a1 โดยย้ายตัวนี้ไปนะครับตัวนี้บวกย้ายฝั่งไปเป็นลบก็จะเป็น26ลบ 3n ใช่ไหมครับดังนั้น a1 ก็เท่ากับ26ลบ 3n ตรงนี้บวกย้ายมาเป็นลบ นะครับก็เป็น26ลบ 3n ในตรงนี้ พอได้ a1 นะครับได้ a1 ตัวนี้เป็นสมการที่3นะครับ ครูจะเอาค่า a1 ตัวนี้นะครับไปแทนในสมการนี้ แทนในสมการที่ แทนในสมการที่2แทนในตรงนี้นะครับแทนในตรงนี้ ตรงนี้จะถูกแทนด้วย26ลบ 3n เห็นไหมครับตรงนี้26ลบ 3n แล้วก็คูณกับ n นะครับตัวนี้ก็คูณกับ n เหมือนเดิมต่อมาตัวนี้ก็บวกเลยครับบวก23เหมือนเดิมมาต่อที่ฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็เป็น96นะครับ96 196เหมือนเดิม ตรงนี้ ต่อมาเราก็คูณเข้านะครับเป็น 26n ตัวนี้ก็จะเป็นลบ 3n กำลัง2แบบนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นสมการกำลัง2ก็ย้ายฝั่งนะครับทำให้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น0และ ตัวที่กำลังสูงสุดข้างหน้าต้องไม่ติดลบนะครับอย่างเช่นตัวนี้มันเป็นลบใช่ไหมครับกำลัง2สูงสุดแล้วต้องย้ายฝั่งให้มันเป็นบวกย้ายมาก็กลายเป็นบวก ส่วน2ตัวนี้รวมกันได้ครับเพราะว่ากำลังเท่ากัน รวมกันได้ตัวนี้กำลัง1ตัวนี้กำลัง1รวมกันก็จะเป็น49ใช่ไหมครับ2ตัวนี้ย้ายมาก็กลายเป็นลบ49ส่วนฝั่งนี้มีอยู่แล้วคือบวก196พอย้ายฝั่งนี้มาหมดก็จะกลายเป็น0ครับทีนี้เราก็มาแยก2วงเล็บครับเนื่องจากเป็นสมการกำลัง2ได้แบบนี้นะครับแยกวงเล็บนักเรียนต้องลองไปฝึกแยกดู ก็จะได้ n เท่ากับตัวนี้ลบย้ายนะครับลบย้ายมาเป็นบวกเห็นไหมครับลบ28ย้ายมาเป็นบวก3คูณอยู่ย้ายมาหารก็จะเป็น28หารด้วย3มันหารไม่ลงตัวเราก็คงไว้แบบนี้ครับ ทีนี้ตัวนี้วงเล็บนี้นะครับดู n ลบ7ลบย้ายมาเป็นบวก ก็จะเป็นบวก7 0บวก7เท่ากับ7ดังนั้น n ก็เท่ากับ7ทีนี้เนื่องจากมันเป็นลำดับเป็นอนุกรมใช่ไหมครับ มันต้องเป็นลำดับที่1ลำดับที่2ดังนั้น n ต้องเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับจำนวนเต็มดังนั้น n ของเราต้องเท่ากับ7นะครับ n ของเราเท่ากับ7เพราะว่าตัวนี้หารไม่ลงตัว หารไม่ลงตัวแต่ว่าโจทย์เขาต้องการ a1 และ n ตอนนี้ n ได้แล้วนะครับคือ7ขาดคือ a1 แทนหา a1 ครับแทนไหนๆก็ได้ครับทีนี้ตัวนี้เขาแทนในสมการที่3ก็คือแทนในนี้นะครับ n เราคือ7ก็แทน7ลงไป3 7 21 26ลบ21ก็เหลือ5แสดงว่า a1 ก็เท่ากับ5แบบนี้นะครับ3 7 21ดังนั้น a1 เท่ากับ5 n ก็จะเท่ากับ7แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว นี่คือตัวอย่างที่3ดูต่อนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่4จงหาผลบวก20พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยแต่ที่นี้เขาจะบวกอยู่20สูตรที่เราเลือกใช้นะครับสูตรที่เราเลือกใช้ต้องดูดีๆนะครับมันมีอยู่2สูตร ถ้ารู้ตัวแรกกับรู้ตัวสุดท้ายจะใช้สูตรที่2นะครับแต่ถ้ารู้ตัวแรกเฉยๆกับ d จะใช้สูตรข้างบนก็คือสูตรตัวแรกนะครับสังเกตข้อนี้ เนื่องจากตัวนี้เป็นอนุกรมเลขคณิตใช่ไหมครับมีพจน์แรกเท่ากับ3และก็ผลต่างร่วมก็คือจับ2ตัวนี้ลบกันตัวหลังตั้งนะครับ5ลบ3เหลือ2แสดงว่า d เท่ากับ2เขาก็จะใช้สูตรข้างบนนะครับเพราะว่าเขารู้แค่ a1 ก็คือ3ตรงนี้นะครับ เขาไม่รู้ตัวสุดท้าย นะครับมันใช้สูตรที่2ไม่ได้ นั้นเราก็แทนนะครับแทน ใช้สูตรนี้ s 20ก็เอา20แทนนะครับ n เป็น20ก็เป็น20หาร2 20หาร2นะครับก็ในวงเล็บเหลี่ยม2คูณ a 1 a 1ก็คือ3ตัวแรกก็คือ3บวก n ลบ1 n เราก็คือตัวนี้ครับ20 20ลบ1คูณ d d ที่เราหามาก็คือ2ก็แทน2ลงไปนะครับ ทีนี้20หาร2มันลงตัวใช่ไหมครับก็คือได้10มาตัวนี้คู่นี้คูณกันก่อนครับ2คูณ3ได้6คงไว้นะครับจำไว้นะครับตัวนี้ได้6ตัวนี้10เหลือ19 19คูณ2ก็38 38รวมกับ6ก็44ดังนั้นเราก็จับคูณกันครับ10คูณ44ก็เท่ากับ440นั้น s 20ก็เท่ากับ440นั่นก็คือผลบวก20ผลแรกนะครับของอนุกรมเลขคณิต3บวก5บวก7แบบนี้ไปเรื่อยๆเท่ากับ440ก็เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้ สูตรก็ตรงนี้นะครับสูตรเราก็ใช้สูตรนี้เพราะว่า เรารู้แค่ a 1ตัวสุดท้ายเราไม่รู้ครับนี้ ตัวนี้เราไม่รู้แล้วครับเราก็เลยไม่ใช้สูตรนี้ นะครับแบบนี้ โอเคนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของโจทย์ปัญหา ครับอันนี้ให้เราวิเคราะห์ก่อน โจทย์ตัวอย่างที่5นะครับนาฬิกาเรือน1ตีทุกๆ1ชั่วโมงนะครับโดยตี1ครั้งเมื่อเวลา1นาฬิกา ตี2ครั้งเมื่อเวลา2นาฬิกา ตี3ครั้งเมื่อเวลา3นาฬิกา เป็นแบบนี้ไปเรื่อยนะครับในเวลา24ชั่วโมงนาฬิกาเรือนนี้จะตีทั้งหมดกี่ครั้ง ก็ง่ายๆนะครับ เวลา1นาฬิกานี้1ครั้งใช่ไหมครับ2นาฬิกา2ครั้ง3นาฬิกา3ครั้ง4นาฬิกาก็จะ4ครั้ง5นาฬิกาก็จะ5ครั้ง แบบนี้เขาจะนับนะครับว่าถ้าตีแบบนี้ไปเรื่อยนะครับจนครบ24ชั่วโมง เขาจะ รวมแล้วจะตีไปกี่ครั้ง แบบนี้เราต้องใช้สูตรอนุกรมนะครับเพราะว่าต้องรวมใช่ไหมครับรวมเพราะว่า1นาฬิกา1ครั้ง2นาฬิกา2ครั้ง3นาฬิกา3ครั้งแบบนี้เราต้องรวมนะครับรวม โอเคนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ จะเรียงเป็นลำดับเลขคณิตแบบนี้นะครับเรียง ซึ่งมี d เท่ากับ1เพราะว่าจับ2ลบ1หรือว่า3ลบ2 d เท่ากับ1ทีนี้เราต้องบวกใช่ไหมครับบวกเพราะว่านี่คือ1ครั้งตี2 2ครั้งตี3 3ครั้งตี4 4ครั้งนะครับไปถึง24นาฬิกาก็24ครั้ง เราจะรวมว่าใน24ครั้งตั้งแต่1ครั้งจนไปถึง24ครั้งนี้ ตีรวมกันเท่าไหร่นะครับก็ใช้สูตรนี้ ที่จริงเราใช้สูตรข้างล่างได้เพราะว่าเรารู้ตัวแรกกับรู้ตัวสุดท้ายนะครับแต่ในที่นี้เขาใช้สูตรแรกสูตรข้างบน ก็หา Sn ก็คือ S 24นะครับเพราะว่าตรงนี้มีอยู่24ตัว นะครับ n เป็น24ก็แทน24ตรงนี้24ก็24หาร2 2คูณ a 1นะครับตัวแรกก็คือตัวที่1ตัวแรกก็คือ1นะครับ2คูณ1 n ลบ1 n ลบ1หา24พจน์นะครับก็24ลบ1 d เท่ากับ1ใช่ไหมครับ d หามาแล้วเพิ่มทีละ1แบบนี้24หาร2ก็เหลือ12แบบนี้นะครับตัวนี้ก็ได้2 23ลบ1ก็24ลบ1ก็เหลือ23 23คูณ1ก็23 23บวก2ก็5ใช่ไหมครับดังนั้น12คูณ25ก็เท่ากับ300ดังนั้นผลรวมนะครับผลรวม ของการแบบตีไปเรื่อยๆนะครับตีไปเรื่อยแบบนี้จนครบ24นาฬิกาเท่ากับ300ครั้ง เสร็จแล้วนะครับแบบนี้ ดูต่อนะครับนี้ก็เลือกใช้สูตรข้างล่างก็ได้นะครับใช้สูตรข้างล่างก็ได้เพราะว่าตัวนี้รู้แล้วนะครับตัวสุดท้ายคือ24ใช้ข้างล่างก็ได้นะครับแต่นี่ที่นี้เขาเลือกใช้ข้างบน ครับเราก็ดูดีๆนะครับการใช้สูตรต่างๆมาตัวอย่างที่6นะครับ ตัวอย่างที่6พ่อค้าคนหนึ่ง ขายของเดือนแรกได้ 3,600 บาท ทีนี้เขาบอกว่า รายได้เขาจะเพิ่มขึ้นเดือนละ200ทุกเดือน ทีนี้จงหารายได้ทั้งหมดเมื่อเขาทำงานครบ12เดือน เดือนแรก 3,600 เดือนที่2เพิ่ม200ก็จะเป็น 3,800 ใช่ไหมครับ เดือนที่3ก็เพิ่มอีก200ก็จะเป็น 4,000 เดือนที่4ก็ 4,200 ถ้าแบบนี้ไปเรื่อยจนครบ12เดือน เขาจะมีรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็แสดงว่าให้รวมกันนะครับวิเคราะห์จากโจทย์ก็คือให้เรารวมรายได้ทั้งหมด นะครับว่า พอครบ12เดือนนี้เขาจะมีรายได้เท่าไหร่ โดยสังเกตมันจะเป็นแบบเลขคณิตใช่ไหมครับ 3,600 3,800 4,000 บวกทีละ200ก็แสดงว่า d เท่ากับ200แบบนี้ นะครับแบบนี้ 3,600 3,800 4,000 นี่คือ3เดือนแรก ทีนี้เราต้องการทั้งหมด12เดือนใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องหา S12 ก็คือผลรวม12เดือน12พจน์ ซึ่ง d เราเท่ากับ200ใช่ไหมครับนี่ ผลต่างเท่ากับ200ก็ใช้สูตร อนุกรมเลขคณิตนะครับใช้สูตรอนุกรมเลขคณิตหาผลบวก12เดือนแล้วก็แทนนะครับสูตรเขาเลือกใช้สูตรข้างบนเพราะว่าเราไม่รู้ตัวสุดท้าย เราไม่รู้เดือนที่12ว่าทำงานได้ รายได้กี่บาท รู้แค่เดือนแรกใช่ไหมครับได้ 3,600 ก็เลยใช้สูตรข้างบน ทีนี้จะมีอยู่12เดือนใช่ไหมครับก็ S12 ก็แทนครับตัวนี้ก็เป็น12หาร2ใช่ไหมครับ12หาร2 2คูณ a 1พจน์แรกก็คือ 3,600 ก็คือ2คูณ 3,600 บวกกับ n ลบ1ก็คือ12ใช่ไหมครับอันนี้ sn n ก็คือ12ตำแหน่งนี้ก็12ลบ1คูณกับ d d ก็คือบวกใช่ไหมครับเพิ่มทีละ200แบบนี้บวก200นั้น d ก็คือ200ตัวนี้คูณกันได้ 7,200 ตัวนี้ได้6นะครับได้6ตัวนี้ 7,200 ตัวนี้เหลือ11 11คูณ200ก็ 2,200 2,200 กับ 7,200 ก็จะเป็น 9,400 9,400 คูณ 6 ก็จะเท่ากับ 56,400 ตัวนี้ให้เราลองไปคูณดูนะครับนักเรียน ดังนั้นรายได้ทั้งหมดเมื่อเขาทำงานครบ12 เดือนก็เท่ากับ 56,400 บาท แบบนี้ ครับดังนั้นเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับเขียนก่อน เขียนเป็นลำดับก่อน ครับเขียนเป็นลำดับก่อน แล้วค่อยดูว่าเราจะใช้สูตรไหนนะครับเมื่อมี สิ่งที่เขาให้มามันไปแทนในสูตรไหนได้แบบนี้ ต่อมาครับตัวอย่างข้อสุดท้ายนะครับตัวนี้ครูพิมพ์ผิดนะครับเป็นตัวอย่างที่7เขาบอกว่าวัตถุชิ้นหนึ่งปล่อยจากเครื่องบิน ซึ่งสูงจากพื้นโลก 3,600 ฟุตวัตถุดังกล่าวจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง 16 ฟุตในวินาทีแรก แล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เป็น 48 ฟุตในวินาทีที่ 2 แล้วก็ 80 ฟุตในวินาทีที่ 3 เป็นแบบนี้ไปเรื่อยนะครับเขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่า สำคัญนะครับตรงนี้ วัตถุดังกล่าวใช้เวลาเคลื่อนที่กี่วินาที จึงจะถึงพื้นผิวโลกนะครับซึ่งพื้นผิวโลกกับเครื่องบินนี้ห่างกันอยู่ 3,600 ใช่ไหมครับ ตอนแรกนะครับวินาทีแรกสมมุติตกลงมา 16 ฟุต วินาที 2 ได้อีกเท่าไหร่ครับ 48 ฟุตตอนนี้รวมกันได้เท่าไหร่ครับนี่ 64 แล้วนะครับ วินาทีที่ 3 บวกไปอีก 80 ฟุต เมื่อกี้นี้ 64 กับ 80 ก็จะเป็น 144 ฟุต ซึ่งยังใช่ไหมครับยังไม่ถึงพื้นผิวโลกเพราะว่ามันห่างกันอยู่ 3,600 ฟุตงั้นเราต้องมาดูว่า ถ้าบวกแบบนี้ไปเรื่อยนะครับบวกแบบนี้ไปเรื่อย เมื่อไหร่นะครับจะบวกถึง 3,600 ฟุต แบบนี้ก็แสดงว่าทุกนี้เป็นอนุกรมนะครับเราจะมาดูว่าเป็นอนุกรมประเภทไหน48ถัดมาก็จะ48ตรงนี้16ตรงนี้80ห่างกันอยู่เท่าไหร่ครับนี่ ดูจากโจทย์นะครับ32ตรงนี้ก็ห่างอยู่32แสดงว่า ทุกวินาทีนะครับมันจะบวกเพิ่ม32นะครับแสดงว่าวินาทีที่4ก็จะบวกเข้าไปอีก32ก็คือ112แบบนี้นะครับถ้าเราวิเคราะห์จากโจทย์ พอวิเคราะห์จากโจทย์เสร็จเราก็จะรวมไปเรื่อยนะครับรวมไปเรื่อย ให้ได้ระยะทาง ระหว่างเครื่องบินกับพื้นผิวโลกซึ่งเท่ากับอะไรครับ 3,600 ฟุตแบบนี้แสดงว่าเราต้องเอาพวกนี้มารวม เอาวินาทีมารวม โอเคนะครับ แบบนี้ครับ จะได้ a 1เท่ากับ16ใช่ไหมครับ d เท่ากับ32 d เท่ากับ32 ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า จะใช้กี่วินาทีดังนั้นเราต้องรวมนะครับรวมแบบนี้ไปเรื่อยให้มันได้ 3,600 นะครับแต่เราจะรวมกี่พจน์แค่นั้นนะครับ นี่ตัวนี้รวมได้3พจน์ได้144ยังไม่ถึง 3,600 เราต้องใช้สูตรนี้นะครับนี่เพราะว่าเรารู้ a1 แล้วแต่ตัวสุดท้ายเรายังไม่รู้ เราจะต้องหา n ครับข้อนี้หา n นะครับหา n เราจะดูว่ามันมีกี่พจน์ซึ่งรวมแล้วได้ 3,600 โอเคนะครับ ตัวนี้ Sn ผลรวมนะครับเราต้องการรวมให้ได้ 3,600 นะครับเพื่อให้ตกถึงพื้นโลก n เรายังไม่รู้นะครับ n 2a1 2a1 ก็2คูณ16ใช่ไหมครับเพราะว่า a1 เราคือ16นี่ตัวแรกคือ16 n ลบ1ตัวนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับคูณ d ก็คงไว้ก่อน มาถึงตรงนี้นะครับบรรทัดนี้เขาจะตัดนะครับนี่2ตัด2เหลือ16นะครับ2ตัด2เหลือ16พอตัดมันต้องตัดข้างหลังด้วยนะครับเพราะว่าตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวกนะครับเวลาตัดให้หมด32หาร2ก็เหลือ16แบบนี้นะครับส่วน n ลบ1ก็คงเดิม n ตัวนี้ก็ลงมาฝั่งนี้ไม่ทำอะไรนะครับ 3,600 คงไว้เหมือนเดิม ต่อมาตัวนี้เราเคลียร์ในวงเล็บใหญ่นะครับวงเล็บเหลี่ยม16ตัวนี้คงไว้เอา16ตัวนี้คูณในวงเล็บก่อนครับเพื่อกำจัดวงเล็บออก ก็จะเป็น16 16n นะครับ 16n 16คูณลบ1ก็เป็นลบ16ตัวนี้ก็ตัดกัน นั้นมันก็เหลือ 16n ใช่ไหมครับในวงเล็บนี้ มาเจอกับ n ข้างนอกก็จะกลายเป็น 16n กำลัง2ทีนี้16คูณอยู่เปลี่ยนฝั่งมาหารครับ16คูณอยู่ มาหารกับ 3,600 ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเราไม่ทำอะไร16คูณอยู่ย้ายมาหารดังนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือ n กำลัง2เฉยๆนะครับ หารเศษสับนะครับหารเศษสับตัวนี้เท่ากับ225ฝั่งนี้ก็จะเหลือ n กำลัง2จำนวนไหนที่ยกกำลัง2เท่ากับ225นะครับในที่นี้มันจะมีอยู่2ค่าก็คือ15กับลบ15แต่เราจะใช้เวลานะครับคำว่าเวลามันจะติดลบไม่ได้นะครับก็คือมีกี่พจน์ นะครับ n เราจะติดลบไม่ได้ n เราต้องเริ่มจากตัวนี้ n 1ตัวนี้ n ตัวที่2 n ตัวที่3ดังนั้น n ตัวที่15นะครับจะทำให้ผลรวมนี้เท่ากับ 3,600 ซึ่งวัตถุก็จะตกมาถึงพื้นพอดีใช่ไหมครับตามระยะทางที่ห่างจากพื้นโลก ดังนั้น n ของเราต้องตอบ15นะครับตอบลบ15ไม่ได้ ครับเพราะว่าเป็นลำดับ มันต้อง เรียง1 2 3ใช่ไหมครับลำดับที่1ที่2ที่3แบบนี้ ดังนั้นนะครับใช้เวลา15วินาที วัตถุจึงจะเคลื่อนที่ลงมาถึงโลก มาถึงพื้นผิวโลกพอดี นะครับสำหรับ คลิปการสอนของครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับคนไหนสงสัยก็เข้าไปถามได้ ในห้องมีตนะครับในคาบเรียนนั้นๆสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม